เช้าของวันพุธนะครับ วันนี้ ไรแดงของผมนะครับที่ทำการฟัก แล้วก็เอาน้ำเขียวให้กินนะครับ ตอนนี้แข็งแรงแล้วนะครับผมเข้าสู่ วันที่ 4 นะครับไรแดงถึงจะแข็งแรงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ไรแดงคือ แข็งแรงแล้วนะครับ กินน้ำเขียว ขยายแตกตัวดีแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะย้ายไรแดงที่แข็งแรงนะครับ มาใส่กะละมังใหญ่นี้
สวัสดีครับ ผมเฮงพนักงานประจำจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ได้สูตรน้ำเขียวกันไปแล้วนะครับผมในถัง 20 ลิตร กับกะละมัง 50 ลิตรนะครับ และได้ฟักไข่ไรแดงออกเป็นตัวแล้วนะครับ พร้อมกับเติมน้ำเขียวเป็นอาหารของไรแดงแล้วนะครับไรแดงที่แข็งแรงเนี่ย เอาไปขยาย พันธุ์ในน้ำเขียวกะละมังใหญ่ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสูตรน้ำเขียววันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมีการปรับสูตรน้ำเขียวเล็กน้อยครับผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ในส่วนของสูตรน้ำเขียววันนี้นะครับ ที่จะมีการปรับเล็กน้อยนะครับ ก็จะปรับในส่วนของสูตรน้ำเขียวของถังน้ำดื่ม 20 ลิตรนะครับผมโดยผมจะปรับสูตรน้ำเขียวนะครับ เป็นอย่างละ 2 ช้อนชานะครับ โดยการหมักไว้ 1 คืนนะครับผม แล้วก็ก่อนใช้เนี่ยกรองกากออกนะครับกรองกากทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวเรามา หมักอาหารน้ำเขียวกันเลยครับผมสูตรอาหารน้ำเขียวที่จะปรับปรุงเล็กน้อยนะครับผมก็จะ เป็น ปุ๋ยนานะครับ 2 ช้อนชานะครับ ปุ๋ยยูเรีย 2 ช้อนชา รำละเอียดนะครับ 2 ช้อนชา อาหารไก่เล็ก 2 ช้อนชานะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นอามิอามิ 2 ช้อนชานะครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็ไปเติมน้ำ หมักทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ ก่อนใช้เนี่ยก็จะกรองกากออกนะครับผมเทใส่ในถังน้ำดื่ม 20 ลิตรนะครับผม และนี่นะครับ ก็จะเป็น ที่ผมหมักไว้แล้วนะครับ 1 คืนนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของขวดนี้นะครับ หมักเรียบร้อยแล้ว 1 คืนนะครับ เดี๋ยวก็จะเทใส่ถังน้ำดื่ม 20 ลิตรนะครับ เพื่อขยายหัวเชื้อต่อไปนะครับ ส่วน สูตรน้ำเขียวกะละมัง 50 ลิตรนะครับกะละมังนี้นะครับผม ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับ ก็ยังเป็น 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะครับนี่ส่วนผสมทั้ง 5 อย่างนะครับ อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปโดยตรงนะครับ ไม่กรองกากออกนะครับ อีกวันหนึ่งเราถึงเอากระชอนมาตักกากออกทิ้งไปนะครับ ถ้าไม่ตักกากออกเนี่ยมันจะเน่านะครับกลิ่นมันจะเหม็นนะครับผมเหตุผลที่ผมปรับสูตรนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมยังไม่มีหัวเชื้อน้ำเขียวที่แข็งแรงนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมมีหัวเชื้อน้ำเขียวที่แข็งแรงแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคน เห็นในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือกว่าน้ำเขียวจะเขียวได้ดังใจนะครับ กว่าน้ำเขียวจะแข็งแรงได้นะครับ ก็ 3-4 อาทิตย์นะครับ แต่อาทิตย์เนี้ยน้ำเขียวผมแข็งแรงแล้วเขียวแบบเขียวสะใจมาก เขียวสมใจผมมากเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้คือน้ำเขียวในถังนะครับผมถังน้ำดื่มของผมนะครับนี่ เขียวแบบเขียวมากนะครับ เขียวตะโกนนะครับผม เขียวมากเลย นะครับ อันนี้ก็เขียวเหมือนกัน ส่วนในกระมังนี่ก็เขียวครับผมนี่เขียวสะใจมากเลย เขียวตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับนี่ อันนี้โดนแดดแรงไปหน่อยเลยระเหยนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือผมมีน้ำเขียวที่ปรับสภาพแล้วนะครับ ปรับสภาพเข้ากับน้ำเข้ากับอากาศเข้ากับสูตรอาหารของผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้น้ำเขียวที่แข็งแรง เดี๋ยวเราไปขยายน้ำเขียวในถังน้ำดื่มกันครับผม โดยหัวเชื้อน้ำเขียวผมจะ ใช้น้ำเขียวใน กระมังเขียวนะครับ1ขันนะครับ นี่1ขันนะครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ ในถังน้ำดื่ม นะครับ แล้วก็นี่นะครับผมอาหารน้ำเขียวที่หมักไว้1คืนแล้วนะครับผม ผมจะกรองกากออกนะครับ ไม่เอากาก เทใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ แล้วก็รอให้น้ำเขียวเขียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเขียวในถังพวกนี้นะครับ ไปใส่ในอ่าง100 ลิตรตรงนู้นนะครับ เพื่อขยายไรแดงนะครับผม แต่ว่าก่อนที่จะไปเอาน้ำเขียวมาใส่ในอ่าง100 ลิตรนี้นะครับผม ในอ่าง100 ลิตรนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไรแดงที่ผมขยายไว้นะครับ อันนี้กะละมังไรแดงนะครับผมที่ผมได้ขยายไว้นะครับผม ตอนนี้แตกตัวเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมตักให้ดูนะครับ น้ำเขียวได้จางไปแล้วนะครับ เนื่องจากไรแดงกินเกือบหมดแล้วนะครับผมนี่ เยอะมากเลยครับนี่ เนี่ยครับ ไรแดงพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปขยายต่อนะครับผม ขยายต่อในไหน ในอ่าง100 ลิตรนี่แหละครับผม นี่ นะครับ นี่ก็ แตกตัวเยอะมากนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปขนน้ำเขียวมาเติมในอ่าง 100 ลิตรกันเลยครับผม เสร็จแล้วครับผม ในการขนน้ำเขียวมาใส่อ่าง 100 ลิตรนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาตักไรแดงกันเลยครับผม ในส่วนของไรแดงผมก็จะตักแค่ครึ่งเดียวนะครับผม ไม่ตักทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่าจะเอาไรแดงที่เหลือจากการปล่อยลงในอ่าง 100 ลิตรเนี่ย ก็จะเอามาขยายในกะละมังนี้เขียวนี้ต่อนะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เรียบร้อย มาดูซิว่ามันจะเหลือเยอะไหมนะครับ เหลือเท่านี้เพียงพอครับผม แค่นี้เพียงพอสำหรับการขยายอยู่นะครับผม โอเค ส่วนการเก็บเกี่ยวของผมนะครับ การเก็บไรแดงของผมนะครับ ผมจะเก็บทั้งหมดนะครับ ผมจะเก็บทั้งหมดนะครับ ไม่เหลือทิ้งไว้นะครับผม ก็คือพอน้ำเขียวไม่เขียวแล้วนะครับ เหมือนกะละมังนี้นะครับ เริ่มออกแดงๆแล้วนะครับ ผมก็จะตักไรแดงออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปขยายในกะละมังอื่นต่อนะครับ ก็จะเทน้ำนี้ทิ้งนะครับ เอาน้ำเขียวใหม่มาเติม แล้วก็เอาไรแดงปล่อยลงไปนะครับผม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือการปรับสูตรน้ำเขียวนะครับ ในถังน้ำดื่ม 20 ลิตร ซึ่งปรับเป็นอย่างละ 2 ช้อนชานะครับ โดยหมักไว้ 1 คืนนะครับ ก่อนนำมาใช้นะครับ ก็กรองกากทิ้งไปนะครับผม เอาแต่น้ำนะครับ สำหรับสูตรน้ำเขียวกะละมัง 50 ลิตรนะครับ ก็ไม่ได้ปรับสูตรอะไรนะครับ ก็อย่างละ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผม ใส่ลงไปในกะละมังโดยตรงอีกวันหนึ่งนะครับ เราค่อยมาตักออกนะครับ ตักกากออกทิ้งไปนะครับ ถ้าไม่ตักกากทิ้งไปเนี่ยก็จะมีกลิ่นเหม็นครับ ประมาณเหม็นเน่าครับ ในส่วนของอาทิตย์หน้านะครับ ผมก็จะมาอัปเดตระบบน้ำเขียว ระบบไรแดงนะครับ ว่าทำยังไงให้มีใช้ทุกวัน สุดท้ายนี้นะครับ หากชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ